ครับก็สวัสดีครับอยู่กับช่องนอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งแล้วนะฮะ มาดูแมคโครยางรั่วครับ
เสียงไม่โคไก่เหรอ
<laughs> ฮะ อะไร
เสียงไม่โคไก่
ไอคูโบต้านั่นมั้ง
ถูกได้
ก็แต่เสียงพุ่งกี้มันไม่ดังในคูโบต้า ได้ยินเสียงไหมครับ เสียงแมคโครยางรั่วนะ <laughs> ก็ล้มไม่หมดสักทีเลย เกือบเสร็จแล้วครับสระนะ เหลืออีกแค่ไม่กี่เที่ยวก็เสร็จแล้วครับ อีกสัก โอ้สปอร์แต่อันนี้แหละพี่ มาดูมาดู สปอร์แต่มันร้อนแหละ สายพานครับ
บอก
สายพานพัดลมอ่ะ เห็นไหม
เออขาดตั้งนานแล้ว
พัดลมมันไม่หมุนเนาะ
เออ ก็มันไม่ได้ยินนะ
นั่นแหละ
ความร้อนก็เกก็ได้ของ
อืม
ถ้ามีเกความร้อนอ่ะมันจะรู้เลยนะ
นั่นแหละ
แต่นี่เกความร้อนมันขึ้นแล้ว
มันเพิ่งขึ้นไง
อืม เลย
<laughs> มันต้องร้อนจัดๆถึงจะขึ้น มันเหมือนเหมือนมันไม่ขาดเหมือนมันหลุดนะ เออหลุดเดี๋ยวพี่
หลุดแล้ว
หลุดหลุด ไม่ได้ขาดหรอก หลุด มันหลุดหลุดเฉยๆนี่แหละ อย่าเพิ่งไปจับมันร้อนนะพี่
อืมแห่นี่มันเดือดร้อนกินข้าวเย็นน้ำมัน
อืม ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ
เย็นเนาะเคยไม่ได้
พี่น้ำมันเดือดข้างล่างเลย ไม่ได้เดือดในหม้อน้ำเลย
เดือดแล้วมันร้อนจัดเนาะ
เตนุเวนุนุบิดเบ็ดเนาะนะปูปูบิดเบ็ดเนาะ
ถ้ามันร้อนจัดระเบิดเลยนะ
มือไม่ท่าจ่อ
เอาจริง ก็มัน พัดลมมันไม่ได้หมุนเนาะ
อืม
ทำไง สายพานมันหลุดตอนไหนที่
โอ้จักจะหลุดตอนไหนหรอก
ก็มันไม่ได้ยินอะไรเลยนะ
เหมือนรถใหม่ที่ไหนมันไม่ได้ยินเสียงเนาะได้ยินแต่โรงรังโรงรังเนาะ นี่ใส่ใส่ดินแค่นี้เอาไปเท ได้เหมือนกันเที่ยวหนึ่ง แต่เขาไม่ให้ตัวหรอก <laughs>
ให้ตายดิ ไปเทตรงนี้ดีกว่า
ไหน
เทตรงนี้แหละมันต้องวิ่งไป
นี่ก็เป็นเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาสองนาทีนะครับ
อุทานั้นไม่เห็นพี่ก็ไม่เห็นเหมือนกัน
ผม
ปกติอะถ้า ถ้าสายพานมันขาดมันหลุดอะ
มันจะดังระมงระมังนิดหน่อยนะ
ไม่มันจะเงียบเลยนะเสียงมันจะเงียบ แล้วเครื่องมันจะเร่งเลยนะอันนี้มันปกติ มันไม่ได้ยินอะไร
มันเงียบแล้ว แต่มันเดือดข้างล่างอะไอ้ที่ผมบอกพี่อะ
หรือว่ามันมันเพิ่งหลุดนี่แหละ เพิ่งหลุดเที่ยวเองนี่แหละ
นั่นแหละ
แล้วมันไม่
พอดีเดี๋ยวผมลงมาว่าจะเดินมาจั่ว อู้แต่เมื่อวานน้ำมันผมหมดถังเลย แบบขึ้นบาทเลย ว้า มันวิ่งไกลด้วยเนาะ วันนี้เติมเลยครับพันห้า ได้เที่ยวไม่ได้เที่ยวไม่รู้หรอกให้แต่น้ำมันอยู่ในถังอะ
สึกหลุดได้ไง งง
มันหย่อนไง
ไม่ถ้าหย่อนมันดังแล้ว
ดังเอียกเลยเนาะ
อืม อยู่ๆมันหลุด
พวกไม้พวกอะไรมันหล่นไปขัดด้วยเอาอู้ขัดเบะหมดเห็นดิ ถ้าลงไปก็ปรั่วพัดลมมุนเลย
ให้ตายสิโรบิน มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ มันไม่ได้ยินเสียงอะไร
โอ้ยอย่าไปหาเปิดหม้อน้ำตอนนี้เด้อ
เปิดจะตาย
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละมันมันมันปูไห่ตรงแบตนะเห็นไหม ข้างล่างอ่ะ เดี๋ยวปุ๊บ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 เดี๋ยวเมื่อกี้ เฮ้ยเดือดอยู่ไหม
โอ้น้ำมาจากไหนวะเนี่ย
ขึ้น
อ๋อนี่ไง
อืม
ท่อไอ้นั่นไง เปิดไว้ก่อนให้มันเย็น
เกือบได้เครื่องใหม่แล้วอู้มือแต่แท็กเกกระเดา
เกือบได้ แล้วแล้ว
หลุดแบบไม่รู้ตัวนะครับสายพานนี่
ไม่ปกติถ้าสายพานมันหลุดแต่เครื่องมันจะเบาเลยนะ
อืม
โอ้อันนี้ เครื่องอยู่ตลอด
เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ใดก็ไม่ชาร์จได้แบบนี้ ถ้ามันหลุดเนาะ
ครับ
เออดิ้นระบบเกินดิ
มันหลุดหลุดได้
<laughs>
เฮ้ยจะเสร็จแล้วนะ
เหลือนิดเดียวเอง
น้ำมัน น้ำมันไฮดรอลิกเนาะ มันสาดเลย
ฮะ เหลืออีกประมาณ สิบรถไป
ถ้ารู้ช้ากว่านี้นี่พวกเครื่องนี่ไปแล้วนะ พังหมดเลย
ดินก็เหลือแค่ประมาณสิบเที่ยวเนาะ ถึงไหม เนี่ยตรงเนี้ย ถึงอยู่สิบเที่ยว
อู้เยอะแล้ว
เยอะนะ
รู้เลย
เนี่ยคนบ้ายืนคุยคนเดียวก็เป็นนะ
แต่นี่ ไม่รู้สึกอะไรแล้ว
เห็นแต่ควันเนาะ
มันก็หมุนไปเรื่อยๆนะ
ผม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 คิดว่าไมโครยางรั่วลงมานะเสียงเศษ
มันหมุนไปเรื่อยๆนะ
โอ้ยอย่าไปหาจับเถอะมันห่อน
ต้องถอดนะครับ ต้องเดินขึ้นไปข้างบนก่อนให้มันเย็นก่อน
เดินได้ปะ
ใช่
ให้มันเย็นก่อนค่อยเดิน
ให้เครื่องมัน
กินข้าวเที่ยงเสร็จก่อนก็ได้ เนาะ ใช่ไหม
สายพานไม่ได้ขาดนะครับมันหลุดมันหลุดได้ยังไงไม่รู้
นี่เด้ไอ้ฟันนี่มันแตกเดี๋ยวไอ้ฟันสายพานอะไรเนี่ยที่มันเป็นร่องๆเฮ้ยมันย่อนเลย
ทำไมมันหลุดนะ ฮะ มันหลุดได้ยังไงฮะ
เด้ง
ตายสิโรบิน
ถอดหม้อน้ำออกไว้ ถอดหม้อน้ำออก กระดาวดอนเนี่ยเลยดิ
ดูนะครับ น้ำพุ่งเลยครับ ควันออกตรงนี้แหละเมื่อกี้ ปุ๊บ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  ผมคิดว่า
น่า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 จะต่อท่อเข้าไปในในในหัวเก๋งเนาะ
ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่ได้หลุดนะครับผมยังปั่นเนี่ยเครื่องอยู่คิดว่าความร้อนมันขึ้นเยอะ ที่ไหนได้สายพานมันหลุดครับ เข้าใจผิด
เข้าใจเฮ้ย
ความร้อนเอง ขึ้นแบบเต็มเกเลยครับ โอ้
อันนี้ลดแล้ว
เดี๋ยวดูก่อน
ลดแล้วขนาดนี้แล้ว
ที่ติดกุญแจเหรอ
มือ คือไง
ความร้อนขึ้นเฉยครับ ปกติไม่ขึ้นนะ
พอมันร้อนจัดแล้วมันขึ้นนะ
อืม มันเสียไง นี่ครับ โอ้ ขึ้นสุดเลย เมื่อกี้สุดเลยนะความร้อนอยู่ๆก็
โอ้อีกนานอ่ะพี่ถ้ามันขึ้นสุดอย่างเงี้ย แล้วน้ำมันหมดหม้อน้ำด้วย
ก็มันดันออกมาไง
อืม เนี่ยตอนตอนตอนเนี้ยถ้าเราเปิดอือหือคล้อยาว ผมเคยเห็นอื่นเปิดอยู่แต่อื่นเอาทองเบาไหมเขาชุบน้ำแล้วเอามากรโกรบอ่ะ
มันต้องใส่สายพานเสร็จแล้วก็เปิด เปิดเลยสตาร์ทแล้วเปิด มันถึงจะไม่พุ่ง
เนี่ยถ้าเราเปิดตอนเนี้ยพุ่งเลยเนี่ย นี่ก็จอดรอแล้วครับ
ยังไม่เสร็จเลย
จอดจอดจอดรอใส่ดินครับ
ได้
สายพานหลุด
สะพานลุด
สายพานพัดลมหม้อน้ำหลุด ความร้อนขึ้น ปุ๊บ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 เหมือนรถไฟไหม้เลย
ควัน ไม่รู้นะว่ามันหลุดตอนไหนอ่ะ เจอความร้อน อันนี้ไม่ใช้ได้เฉยไอ้ตอนมันหลุดอ่ะ ขึ้นแบบโอ้ทำระเบิดอ่ะ
ก็
ขึ้นสุดเลยเมื่อกี้อ่ะเกือบระเบิด
อืม รับยังไงจะได้
คือถ้า ฮะ แต่ว่ามันได้เวียร์โบด
อะไร สายขาด ระบบ
มันหลุดอ่ะ
สายพัดลมอ่ะ
อืม
สายพานมันหลุด
โอ้แจ้งระบบเวลาจะ
นั่น
เฉย
เวียร์โบดอ่ะระบบใจไปลงซื่อ
ซึ่งอันนู้นมันฉีดไหมน้ำอ่ะ
ยิงมาข้างล่างเต็มเลย
ไอ้น้ำน้ำไอ้ตรงนู่นไอ้โคโคฟ้า
ไม่ มันยังร้อนแม่นี่ไงตักเสร็จก็ทอทงพอดีนัดมาเห็นไหมตักได้สองตักเอง
ถ้ามันร้อนกว่านี้พุ่งเลยอ่ะ
เอาถ้าร้อนวันนี้ไปหมดแล้วนะเครื่องเครื่องอะไรเนี่ย ดีนะไอ้นัดเดินมาถ้างั้น ไม่อยาก
เดี๋ยวอื่นก็เอาไมคโครอีกคันมายกขึ้นเทรลเลอร์โอ้ง่ายเลยพี่ คิดอะไรเยอะแยะโอ้จะเป็นผมนะ
มันหลุดได้ยังไงวะสายพาน
มันต้องมีอะไรไปขัดเลย มันจะหลุดเองไม่ได้หรอก
นี่คือ แต่สายพานมันเบียร์บออะไรบะติงไหมนะ
อืม ทมิงทมิงยันหัวทมิ
ไม่แล้ว
เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนเดี๋ยวสตาร์ทขึ้นมา
งสายพาน
มันไม่พอตัวนี้ ดินดินพอตรงนี้เขาไหม
ตาม มุมเรียบสาวมาโรปีจุ่มยายจุ่มน้ำมัดว่า
งมนะ
วันนี้น้องวิ่งมาหา
น้องมาถ่ายรูป
อ๋อ
เอ
น้องน้องน้องมิ่งเลย
อ เอ
เราวิ่งลูกจะโชว์ตกร้อยเนาะ
อ
มุมความเรียบสาวมาตา
เรียบซ้ายละคิวไอ้น้องวิ่งอ่ะ
รอสะอาด
น้องวิ่งคิวไอ้น้องวิ่งกี่
แล้วกี่มันยายจุ่มนั่นใส่
มันได้พูดไหมมันได้ถ่ายไหม
มาขาย
เร็วเนาะ เร็วไอ้
ฮะ
<laughs>
เกือบแล้วครับเกือบระเบิด ถ้าไม่เห็นอ่ะ ถ้าทำไปเรื่อยๆอ่ะเครื่องพังหมดนะครับ ฟ้าโกงเนาะ
ฟ้าอะไร ฟ้าสูบนะ
ฝาเครื่อง ฝาเครื่องไง
เออวันนี้พี่ต้อมไม่เห็นมาจ้ะ
ลูกยังไงไว้ไม่ได้นอน
น้องมิ่งมาหา
อะไรรึด
บ่าวตั้มครับ มายัง
รึดได้ไหมรึดได้ไหม
โอ้เจอเพลย์แล้ว
เออเปลอื่นพี่ผมเห็นอื่นชอบมานอนอยู่ตรงนี้แหละ
ให้แกซื้อสายพานมาก่อน
ต้องไปซื้อเอง
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นอนัทเฮลโบรหกล้อซิ่งนะครับขอบคุณมากครับ
ถุงไงรถต่อถุง